กุมภาพันธ์นี้มีอะไรใหม่ เรื่องแรก K I-Verordnung สหภาพ อี ยู ได้ออกกฎใหม่เกี่ยวกับการใช้งาน K I หรือ เอ ไอ ให้สามารถคุ้มครองผู้บริโภคได้มากขึ้น โดยกฎดังกล่าวจะประกาศใช้ทั่วสหภาพยุโรปรวมถึงประเทศเยอรมนีด้วย เรื่องที่สอง Gehaltserhöhung im öffentlichen Dienst ใครที่ทำงานในภาครัฐจะได้รับการปรับฐานเงินเดือนขึ้นราว ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่สาม H D Fernseher wird teurer ใครที่เป็นสมาชิกหรือใช้บริการทีวีแพ็กเกจในระบบ H D อยู่ จะต้องจ่ายค่าบริการแพงขึ้น ใครที่เป็นสมาชิกอยู่ตอนนี้ อย่าลืมเช็คค่าใช้จ่ายกันด้วยนะคะ และเรื่องสุดท้าย Bundestagswahl ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ จะมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ โดยผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของประเทศเยอรมนีต่อไป พวกเราคงจะต้องมาลุ้นกันว่าพรรคไหนจะชนะได้เสียงข้างมาก และพรรคไหนจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ร่วมติดตามและลุ้นสถานการณ์ต่างๆไปพร้อมๆกันค่ะ นึกถึงคอร์สภาษาเยอรมันออนไลน์ นึกถึง EINS by DAO